เป็นฟีลแบบหนาตกใจแบบ
สวัสดีครับพี่น้อง
แบบสื่อสื่อ
ว่างบ่ได้เด้พี่น้อง
คือตกใจไหมตอนนี้
ทองก่อนล่ำอย่างเดียวดิแม่พอจะถ่ายบัตรผือแม่
เอาดิห้าสี่สามสอง action
เพราะว่าถ้าคนหนึงบิวกันได้มันก็จะบิวไปน้ำกันถ้าเขาต้องบิวไปกันนะ
ท่องก่อนใดอ่ะ
เอายายมาเลยจ้ายายแคน
เอาทายละดิ
อะไรแล้ว
สามสอง action
จะดีคักเนาะ
เอาน้ำตาโมโหเนาะ
เออเดี๋ยววันนี้จะพาไปเบิ่งบทบาทน้อง ต้าวหยอง ว่าหายไปหลายมือลืมไป
เริ่มแล้ว
หยุดยังก็หยุดยังก็
อาวิชาพายังอ่อนทอนเติมจะลืมผิดให้มืดมนกะวนคิดแต่สัวสามบางเมื่อแม่นไผลือไผเบา คนมีค่าคือโตเฮาไผมาเบาเฮาบ่สวง สิน้ำมาให้ลาลวง เอาชีวะให้สวงสิ้น มันคงดินปะเทือมอง ไปในข้อมาถูกต้อง มันเป็นปองบ่หวนกลับทำความเลวสารพัดแต่หมู่คนบ่มีหูมาคิดดูว่าเป็นทั้งนา เงินเป็นล้านสิคอยหา มันสิพาเขายิ่งใหญ่ชายองค์อินคำอิน
ใช่
ใช่คำอินลูกค้าไหมขั้นเป็นไปคือดังเวาขั้นเป็นไปคือดังเวาคงได้เฝ้าว่านังมนคนมันโกผมเป็น
โอ้ยตื่นเบิดโอ้ยแม่ตื่น
เอากินเลย เอากินเลย
แม่จ้าแม่มาแม่เป็นหัวใจวาย
พอก่อนแล้วมันติดปากแล้ว
ล่ำกระแทกไอ้น้อยล่ำกระแทก
กระแทกกันไหน
เออโอ้ยคนละอย่างคนละแทก
พ่อพ่อบอกเลยพ่อบอกเลยใช่ไหม
อภิชาคือยิงร้อนนั่นแหละล่ำกระแทก
อวิชาคือหิงหอย
คนละอันคนละอัน
ก็ละอันบ่
แม่นไผเด้อไผเบา คนมีค่าคือตัวเฮาไผมาเบาเฮาบ่สวง
การ
สินำมาให้ลาลวง เอาชีไว้สวงสิ้น มันคงดินบัดเทือมอง
คิดอยาก
ไปในความบ่ถูกต้อง มันเป็นปองบ่เหมือนกับ
นรกตกทอด ตอนนี้ผมมีเงินมากหลาย ที่ไปไซก็ได้ แต่ว่า เงินบ่เหลือจักบาทจะเอาไปไซเที่ยวไปเที่ยวมากินไปกินมาเบิดซ้ำหรือว่ามันจะเป็นยอดหมูคบหมูกับมีแต่หมูสัวสัว
เอาลูกพี่ซัวๆน่ะว่าไปทำคุณก็ได้
ๆเออ
อ๋อเอาไหมนะหมูคบหมูกับมิตรหมูชัว
คบหมูกับมีแต่หมูสัวสัว
เอาลูกพี่ซัวๆน่ะว่าไปทำคุณก็ได้
ปาก
มาทางนี้
เพชรแท้ ลูกเพชรแท้ลูกอยู่บ้านบ่ลูกฮะลูกเอาเอาเป็นยังล่ะโอ้ย
ไปเบิ่ง
เป็นยังล่ะบ้านี่เอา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 เมียกูมาไว้แต่สูโอ้ยอีหามเอ้ยลูกเพชรแท้
พ่อกับแม่ครับสวัสดีครับผม
หวัดดีลูก
มีอย่างครับ มาหอดมาหาเพียนหอดเฮียนเลยครับ
โอ้ยพ่อกับแม่นั้นมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ อยากให้ลูกเพชรแท้ซอยเหลือนะลูก
มีอย่างเหรอครับพ่อ
คือตอนนี้นะน้องอิงฟ้าหนีออกจากบ้านแล้วเลยลูก
ฮะแสดงว่าน้องอีฟ้ากลับมาจากต่างประเทศแล้วบ่ครับพ่อ
กลับมาเมื่อเช้านี่ลูก
อย่างต่อ
แล้วน้องอิงฟ้าเป็นยังก็ได้หนีออกจากบ้าน
แล้วน้องอีฟ้าเป็นหยังคือได้หนีออกจากบ้านแล้วครับพ่อ
เฮ้ยบักห้าหนูรัก
บ่มีเมาบ่บ่มีไม่ก็ว่าเนาะ
ไอ้มันซามันมีอันเดียวเท่านี้ คือจังสีดอกลูก ลูกน้องอีฟ้านะมีปัญหากันกับพ่อนิดหน่อยน้องเครียดน้องก็เลยหนีไปกับอีนางพุ่นนะลูก
แล้วพ่อหูบ่ครับว่าน้องอีฟ้าหนีไปทางไหนครับ
ได้ยินบักเทพมันบอกว่า อิงฟ้าน่ะสิไปทางถาดพนมทางนครพนมพ่อก็เลยอยากให้ลูกเป็นแทนออกติดตามหาน้องกลับมาให้พ่อนะลูก
นี่บ่มีปัญหาครับพ่อ
เอาลูกพี่
บ่มาปัญหีบ่มีปัญหี
เอาเลยเอาเลยดีกว่า
บ่มีปัญหาครับ
บ่มีปัญหาครับพ่อ
เอาลูกพี่
เล่นมุก
ไม่มีปัญหาอย่างไหนครับ หน้าตาน้องอิงฟ้าลูกพี่ยังไม่เคยเห็นเลย
เออ เออเออแมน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 เนาะ คือจังสีดอกลูกพอก็ลืมไปว่าลูกเป็นแท้บ่ทันได้เคยพ่อหนากันกับน้องจักเทือแต่บ่ต้องเป็นห่วง
ลูกพูดลูกพูดอะไรล่ะ
แต่บ่ต้องเป็นห่วงดอกลูกเอาจังหากกูไว้เลยนะ
อีสาวสาวพรวะ
แต่บ่ต้องเป็นห่วงดอกลูกพ่อได้เตรียมรูปไทยของน้องไว้ให้ลูกแล้ว ติดตามเอาน้องกลับมาให้พ่อได้นะลูกนะ
อุ้ยปาดอันมันมันพูดอีกบ่อันนางสาวไว้ในสาน้ำนะแม่
สเปคผมเลยพี่ลูกพี่สเปคผมเลย
อัน
เอาเอาเอาโอ้ยบ่แม่นลูกคนละคนโอ้ยแม่กะลาเจ้ากระไดมาเบิ่งดีๆปิงมันต้องได้ออกอยู่น่ะ
บ่แม่นบ่ล่ะพ่อ
นี่นี่ลูก นี่นี่ลูกน้องอิงไปแล้วลูกไปไป
ไม่ขี้เกียจมาหายไปหรอ
แหน่คนละเลียง
ลูกนะติดตามเอาน้องกลับมาให้พ่อให้ได้นะลูกนะพ่อเป็นห่วงน้อง
รับรองว่าเพชรแท้ของพ่อนี่ไม่เห็นแต่พ่อมีปัญหาอยู่แล้วครับผม
ดีมาก
โอ้มีมีปีพร้อม
แสนดีใจหลายล้น สุขในดวงกับมนมันก็คงสิพ้นบ่วง
ดีใจหลายล้นสุขในดวงกำมลไป
แสนดีใจหลายโล
แสนดีใจหลายล้น สุขในดวงกับมนมันก็คงสิพ้นบัว มันก็คงสิพ้นบ่วงพอครับ ผมนี่มาเป็นห่วงหนักในสวงห่วงแต่เจ้า เลยสิเว้าสุพอฟัง ผมคิดมาตั้งแต่ครั้ง มันเอาอ่างอยู่ในใจ อยากไปหาแม่ซ้ำไว้เว่าเรื่องงานเนี่ยมัน อยากไปหาแม่อยากไปหาแม่ซ้ำไว้ เรื่องงานเนี่ยมันผลขึ้นไปโดนเดือรอซา มันที่เสียเวลา ผมนี่ลาตาจนเมื่อย
ผมมีลาตาจนเมื่อย